โบโบน้อยเล่นอะไรครับโบโบน้อย โบโบน้อยสวัสดีครับโบโบน้อย โบโบน้อย ดูครับของเล่นเพียบเลยครับโอ้โหโบโบน้อยเนี่ย คอกทำเองนะครับ เนี่ยโบโบน้อยดีดีจริงดีดีดีจริงดีดีจริง คอกทำเองงบแค่ประมาณ นี่นะครับ ประมาณแค่ ท่อสองร้อยตะข่ายอีกแค่สองร้อยงบแค่สี่ร้อยครับผมสี่ร้อยนิดๆประมาณสี่ร้อยได้ขนาดนี้ครับเนี่ยพื้นที่วิ่งเล่นเพียบเลย โบโบน้อย โบโบน้อยโบโบน้อย โบโบน้อยโบโบน้อยโบโบน้อย โบโบน้อย โบโบน้อย มา <coughs> สองเดือนนะครับเพิ่งกำลังสองเดือนเมื่อสิบหก มีนาที่ผ่านมานะครับ <laughs> กำลังดื้อเลยกำลังชอบกัดเลย นี่ชื่อโบครับโบน้อย ดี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  นี่นี่ออกไม่ได้หรอกเหือนี่ โอ้ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสำมาแจ๊ะของเราด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกคน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสำมาแจ๊ะของเราไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม บายบาย ลาไปก่อน ยูฮู